สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดือนแห่งถูกปลดล็อกแล้วค่ะดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ พลิกจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยนะคะ สำหรับโชคชะตาและวาสนาของชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนั้นนะคะ เดือนครึ่งเดือนแรกนี้ค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาก็ยังคงตกอยู่ในเรือนมรณะ พวกความผันผวน ความเปลี่ยนแปลงยังคงมีมากอยู่ค่ะ แต่โชคดีนะคะ ดาววาสนาท่านยังคงได้ทั้งองค์เกณฑ์ค่ะ ร่วมเข้ามาด้วยนะคะ หรือคู่หุ้นส่วนนี้นะคะ ยังคอยตามประคบประหงมค่ะ ส่งเสริมส่งกำลังเป็นคู่มิตรใหญ่กันอยู่ค่ะ นั่นก็หมายความว่าเดือนพฤษภาคมนั้น พวกวิถีชีวิต วิถีการงาน การเงิน และการดำเนินชีวิต กิจกรรม กิจการต่างๆนี้ยังคงเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการโยกย้าย และการเดินทางเยอะอยู่นะคะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความสำเร็จอยู่ตรงหน้าแล้วล่ะค่ะ นั่นก็เพราะดาวพระอังคาร ดาววาสนานั้น ถึงแม้จะย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะก็จริงอยู่ค่ะ แต่พอเข้าประมาณสักประมาณวันที่ 10 พฤษภาคมไปแล้วค่ะ ท่านก็จะย้ายเรือนออกไปอยู่ที่เรือนสุภานะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนแห่งความสำเร็จ เรือนที่จะมีการพลิกชะตาได้สูงขึ้นไปอีกค่ะ มีความสำเร็จขึ้นไปอีกนะคะ ถือว่าดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียวค่ะ จากร้ายก็จะกลับกลายเป็นดีนะคะ จากความวุ่นวายก็จะหาทางออกได้เจอแล้วค่ะ จะมีทางไปนะคะ สามารถที่จะจัดการจัดแจงกับสิ่งต่างๆ ได้เกิดความลงตัวได้มากขึ้นค่ะ ได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ยิ่งเลยเข้าไปสักประมาณวันที่ 15 พฤษภาคมไปแล้วค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ดาวการงานเองก็จะย้ายออกจากเรือนอริค่ะ จากงานยากๆที่เคยมีเหตุมีปัจจัยคอยติดๆขัดๆเยอะๆเนี่ยนะคะ จะถูกคลี่คลายกลับกลายเป็นทำได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือมีคนเข้ามาช่วยนะคะ มีตัวแปรอื่นเข้ามาเกื้อหนุนให้การงานนั้นค่ะ เดินหน้าไปได้ดีมากกว่าเดิมแล้วนะคะ แต่ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าพองานถูกปลดล็อกออกแล้วนะคะ พวกภาระต่างๆมันจะถาโถมเข้ามาเยอะมากค่ะ ทั้งงานเล็กงานน้อยงานจิ๊บงานจ็อบงานเสริม อีกทั้งยังมีหน้าที่ทางสังคมที่ต้องคอยเป็น เป็นภาระต้องแบ่งเวลาเจียดเวลาออกไปอีกนะคะทำให้เวลาในการจัดสรรจัดการกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวนั้นกระชั้นชิดมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะดังนั้นค่ะสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือการจัดสรรเวลานี่แหละค่ะชาวพิจิกต้องแบ่งเวลาให้ดีในเดือนนี้เลยทีเดียวนะคะไม่อย่างนั้นนะคะเวลาจะรัดตัวมากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกอย่างค่ะจะทำให้คุณนั้นนะคะเกิดความกดดันเกิดความเมื่อยล้าเกิดความเครียดมากนะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่เอาละค่ะพอเลยสักประมาณวันที่22วันที่23ค่ะเลยผ่านเข้าไปช่วงไปปลายเดือนแล้วค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะดีขึ้นเยอะกว่านี้แล้วนะคะสิ่งที่เพียรมาสู้มาหรืออดทนมานี้ค่ะจะปรากฏ จะเห็นผลนะคะจะเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะเริ่มที่จะมีคำสรรเสริญคำเยินยอหรือมีคำชื่นชมเข้ามามากยิ่งขึ้นค่ะมีโอกาสต่างๆเองก็มีมากยิ่งขึ้นตามมาด้วยนะคะโดยเฉพาะโอกาสทางการงานนี่แหละค่ะที่เรียกได้ว่านะคะพอเข้าปลายเดือนไปแล้วเนี่ยนะคะอนาคตจะสว่างสดใสมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ ต่างจากช่วงเดือนที่ผ่านๆมาหรือช่วงต้นๆเดือนอย่างแน่นอนนะคะลองสังเกตกันดูเอาได้นะคะเอาละค่ะเรามาดูที่เรื่องของการงานเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงนะคะคือชาวพิจิกนี้นะคะลูกผีลูกคนมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะจะบอกกันจริงๆนะคะตั้งแต่ปี53 54โน่นละค่ะประมาณนั้นละค่ะเพราะพระราหูนะคะท่านเข้ามาเล็งชะตาเกิดอยู่นั่นละค่ะพอเข้ามาช่วงปี55นี้นะคะถึงแม้พระราหูท่านจะโยกย้ายออกแล้วนะคะแต่ด้วยความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่กับดาวพระอังคารนะคะซึ่งก็เป็นดาววาสนาของชาวพิจิกนั่นเองนะคะหลายคนนะคะมีภาระมีพันธะผูกพันในระยะยาวที่ปลดเปลื้องออกไปได้ยากเลยทีเดียวค่ะหลายคนเองนะคะก็มีหนี้สินหลายอย่างนะคะหลายคนก็มีปัญหาเรื่องของคนรอบๆตัวคนรอบๆข้างคนใกล้ตัวอาจจะเป็นความไม่ลงรอยในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นแหละค่ะและหลายๆคนนะคะก็มีภาระที่ต้องคอยแบกรับค่ะหรือมีเครดิตที่ต้องคอยรักษาเอาไว้นั่นเองนะคะยิ่งช่วงปลายปีนะคะ65จนถึงต้นปี66นี้นะคะดาวพระอังคารนะคะท่านเดินเรรวนวิกลคติค่ะโอ้ยนะคะจะบอกว่าลุ่มลุ่มดอนดอนความมั่นใจก็หดหายค่ะจะเอายังไงดีกับชีวิตดีเนาะ ยังคงหาทางออกได้ยากอยู่นะคะช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นแค่การประคับประคองให้รอดมาได้ก็บุญนักหนาแล้วค่ะถือว่าโคตรเก่งแล้วนะคะยกนิ้วให้เลยค่ะ ยิ่งเข้ามาเดือนมีนาคมปี 66 นี้นะคะ ดาวพระเสาร์นี้นะคะ ท่านย้ายเข้ามาเล็งการงานค่ะ หนักหน่วงเหลือเกินค่ะ มีความกดดันความเครียดคิดมากพอสมควรอยู่นะคะ แต่พอเลยเข้ามาสักหลังเดือนเมษายน ดาวพฤหัสท่านก็ย้ายเข้ามาอีกดวงหนึ่งค่ะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี้นะคะ เริ่มที่จะดีขึ้นมาสักนิดนึงแล้วล่ะค่ะ เริ่มที่จะมีทางออกทางไปแล้วค่ะ อะไรที่เคยมืดมนมานานแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะสว่างสดใสค่ะ มองเห็นอะไรต่างๆได้มากยิ่งขึ้น มีทางออกมีทางไปหรือขยับขยายได้มากขึ้นแล้วค่ะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ดาวพระพุธ ก็เป็นดาวแห่งการเจรจาการสื่อสาร การเดินทางหรือเอกสาร เงื่อนไข รวมไปถึงข้อตกลงต่างๆ และรวมไปถึงนะคะ เป็นดาวลาภของชาวพิจิกด้วยนะคะ ก็ยังคงเดินเรรวน วิกลคติอยู่ค่ะ จนถึงช่วงต้นๆเดือนพฤษภาคมนั้นล่ะค่ะ ถึงแม้หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ จะเริ่มดูดีขึ้น และมีทางออกแล้ว แต่ความยุ่งยากและอุปสรรคอะไรต่างๆนานา ระหว่างทางยังคงมีปัญหาอยู่นะคะ แต่จะมีการจัดการอะไรได้ดียิ่งขึ้นจริงๆนี้นะคะ โดยเฉพาะการงานการเจรจาการต่อรองหรือเอกสารอะไรต่างๆนานาก็ตามค่ะ ก็หลังวันที่ 6 วันที่ 7 ไปแล้วค่ะ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ และการงานค่ะจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นจริงๆ วันที่ 15 เป็นต้นไปแล้วค่ะ ก็เริ่มจะมีข่าวดีๆค่ะ ในเรื่องของการของงานเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ หรือหยิบจับและมุ่งหวังจะทำสิ่งใดก็ตามค่ะ จะผลักดันไปได้ง่ายๆนะคะ ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จได้ง่ายๆค่ะ แต่ดาววาสนากลับมีกำลังเป็นนิดค่ะ ซึ่งอ่อนกำลังลงมานะคะ นั่นหมายความว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆทั้งกายและใจเลยทีเดียวนะคะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนั้นค่ะ นอกจากเรื่องของการจัดสรรเวลาแล้วค่ะ อีกเรื่องก็คือเรื่องของกำลังใจนี่แหละค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องเติมเต็มให้กับตัวเองเข้าไว้นะคะ เพราะตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมเป็นต้นมานะคะ ร่างกายจะหลั่งสารอะไรบางสิ่งบางอย่างออกมาค่ะ ทำให้เกิดความท้อแท้ในใจ อ่อนแอนะคะ ทางร่างกายและจิตใจค่ะ มีความคิดไปในทางด้านลบๆ และคิดในเรื่องแง่ด้านวิตกกังวล ความคิดความกังวลต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ นี่แหละค่ะ ถึงได้บอกว่าสำคัญสุดๆก็คือ ต้องเติมกำลังใจให้กับตัวเองให้มากๆค่ะ เตือนเลยนะคะ อย่าได้ขาดเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะปกติแล้วนะคะ ชาวพิจิกนั้นนะคะ เป็นสายนักสู้นักลุยอยู่แล้วค่ะ แต่แค่บางครั้งก็แอบคิดมากไปบ้างเท่านั้นเองล่ะค่ะ ตามประสาคนธาตุน้ำเหมือนกับชาวมีนกับชาวกรกฎนั่นเองนะคะ จะเป็นซะอย่างนั้นล่ะค่ะ แล้วขอแค่มีกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ ยังไงยังไงก็รอดอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะดาววาสนาของชาวพิจิกนั้นนะคะ เขาเป็นสายลุยสายสู้สายนักรบอยู่แล้วค่ะ คือหนักไม่ว่านะคะ ขอแค่อย่ามาทำลายความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเป็นพอค่ะ จะเป็นประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ ข้างๆตัวคุณเองค่ะ ยังคงมองเห็นใครบางคนที่เขาคอยส่งกำลังใจ คอย support และก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดนั้นล่ะค่ะ แม้แต่ในวันที่คุณยากลำบากจริงๆ ก็มีเขาคนนั้นล่ะค่ะ ยังคงคอยอยู่ข้างๆกาย เป็นลักษณะของผู้หญิงนะคะ อาจจะเป็นแฟนของคุณก็ได้ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ให้ทั้งคำปรึกษา และก็เป็นผู้ช่วยได้ดีมากๆนะคะ ถึงแม้บางครั้งบางจังหวะ อาจจะช่วยได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ หรือได้มากได้น้อยอะไรยังไงก็ตามนะคะ แต่เขาคนนั้นก็ยังคงอยู่ข้างๆคุณเสมอค่ะ และเท่าที่เห็นนะคะ คนคนนี้ล่ะค่ะ พอคุณหมดกำลังใจนะคะพอหมดแรง พอคุณเริ่มที่จะบ่น เริ่มที่จะนอยๆกับตัวเองค่ะ เขาจะเข้ามาให้กำลังใจคุณอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ คนแบบนี้นะคะ ต้องรักษาไว้ให้ดีๆเลยนะคะ แต่ทางกลับกันนะคะ อีกพวกอีกคน บางจำพวกหรือบางกลุ่มที่คอยแต่สร้างปัญหาให้ หรือมักจะเอาความทุกข์ความเครียดมาโยนใส่ให้นะคะ ให้ต้องคิดมาก ให้ต้องวิตกกังวลนี้นะคะ คนเหล่านี้ต้องพยายามตัดออกไปเสียนะคะ อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าเข้าไปใกล้ชิดมากค่ะ ซึ่งไม่ใช่ว่าเป็นคนไกลตัวที่ไหนหรอกนะคะ ก็เป็นคนใกล้ๆตัวคุณ เป็นคนในบ้าน หรือเหล่าญาติๆนั่นแหละค่ะ แต่อาจจะมีศักดิ์ที่สูงกว่าคุณเท่านั้นเองนะคะ ก็ให้ดูให้ดีๆก็แล้วกันค่ะ อะไรที่เป็นพิษนะคะ ก็อย่าพยายามบริโภคเข้ามาอะไรมากนะคะ พวกคำพูดอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจ ก็อย่าพยายามใส่ใจมากค่ะ พยายามหันไปโฟกัสหรือไปสนใจกับเรื่องพลังด้านบวกๆค่ะ กับตัวเองให้มากๆนะคะ เพราะจิตใจในช่วงนี้ค่ะ ต้องการพลังงานด้านบวกๆเพิ่มเติมค่ะ เสริมทัพเสริมความแข็งแกร่งแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ต้องบอกกันอย่างนี้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องของการงานนั้นยังคงเยอะ และมีหลายๆอย่างที่ยังคงต้องเป็นภาระผูกพันหรือติดมืออยู่ค่ะ อาจจะดูยุ่งยุ่งยากๆมากในช่วงต้นๆเดือนค่ะ แต่เลยเข้าสักประมาณวันที่ 15 ไปแล้วก็จะเริ่มจัดการค่ะ หรือทำอะไรอะไรได้หลายๆอย่างได้ลงตัวมากขึ้นค่ะ ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และมีช่องทางมีโอกาสเข้ามามากขึ้นค่ะ มีโอกาสจะได้ทำงานมากกว่า1ช่องทางขึ้นไปเลยนะคะ และช่องทางที่2และงานเสริมนี้ล่ะค่ะ จะช่วยเสริมเติมทับในเรื่องของรายรับจากหลากหลายช่องทาง เข้ามาเติมกระเป๋าได้อย่างดียิ่งนะคะ และช่วยกันได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เงินไหลเข้าเรื่อยๆนะคะ คือปีนี้ค่ะทั้งปีเลยนะคะ งานมันจะเยอะและหนักมากค่ะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะ ช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนนี้ค่ะ เป็นช่วงรอยต่อค่ะ ที่จะมีการขยับสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอีกขั้นหนึ่งค่ะ พยายามใส่ใจให้มากนะคะ กับสิ่งที่ทำอยู่เลยนะคะ อย่าไปให้ค่า หรือให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือความใคร่เรื่องของความหลงนี้ อย่าเข้ามามีบทบาทนะคะ เข้ามามีความสำคัญมากกว่านะคะ เข้ามาจัดการทำให้งานของคุณมีปัญหา หรือสิ่งที่คุณทำอยู่นั้นเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นการเงินเดือนพฤษภาคมนั้นค่ะ ก็ต้องบอกว่ากระเป๋ารั่วกระเป๋าฉีกมาตั้งแต่เมษายนหลังสงกรานต์มาแล้วล่ะค่ะ ดาวท่านก็บอกว่ามีรายจ่ายเยอะแยะไปหมดนั่นแหละค่ะ ดาวการเงินนี้ท่านเดินเข้าอริค่ะ ทั้งรายจ่ายของตัวเอง ทั้งต้องไป support ช่วยเหลือในเรื่องของคนอื่นๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนในบ้าน คนใกล้ตัวผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ หรือก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละค่ะ คอยสร้างปัญหา คอยสร้างภาระให้กับตัวคุณอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะแต่ถึงอย่างไรนะคะ ดาวการเงินก็ได้เป็นราชาโชคอยู่นะคะ ดีที่ยังพอหารายได้ได้อยู่นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงต้นๆเดือนนี้นะคะ อาจจะติดๆขัดๆอยู่บ้างค่ะ แต่เชื่อเถอะค่ะ หลังสักประมาณวันที่ 10 เป็นต้นไปแล้วค่ะ รายรับเองก็จะสามารถหาเข้ากระเป๋าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอให้อดทนกันเอาไว้นะคะ ชาวพิจิกอดทนนะคะ สู้ๆนะคะ ควรวางแผนการบริหารค่าใช้จ่ายให้ดีๆสักนิดนึงค่ะ เพราะดาวการเงินท่านเดินเข้ามาร่วมเรือนอยู่กับพระราหูค่ะ อยู่ในเรือนอริด้วยนะคะ แปลว่าค่ะ อาจจะเป็นหนี้นั่นล่ะค่ะ หรือได้สินเชื่อนะคะ กู้ซื้อนั่นซื้อนี่ค่ะ มีเกณฑ์จะได้เป็นหนี้นั่นล่ะค่ะ คือการเป็นหนี้แล้วได้ของมานี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรหรอกนะคะ แต่ที่เป็นห่วงหรือเป็นกังวลนะคะ ในเรื่องนึงก็คือเรื่องของการใช้จ่ายเงินโดยที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนนี่แหละค่ะ ยิ่งใครที่เป็น มีสังคมเยอะๆ รายจ่ายก็เยอะตามภาษีทางสังคมนั่นแหละค่ะ มากตามหน้าตาทางสังคมนั่นเองนะคะ ฉะนั้นค่ะเรื่องของสังคมเรื่องของเพื่อนๆนะคะ ปีนี้นะคะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ ให้เน้นทำงานทำงานทำงานค่ะ แล้วก็หาเงินหาเงินหาเงินนะคะ จะเป็นการดีที่สุดของชาวพิจิกมากเลยในปีนี้นะคะ มาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วค่ะ คู่ครองนี้นะคะ เขาดีอยู่แล้วล่ะค่ะ เขาคอยช่วยเหลือนะคะ คอย support คอยเติมกำลังใจให้ทุกอย่างทุกทางอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้อาจจะมีเรื่องของความอึมครึมอยู่บ้างค่ะ จงพยายามมองข้ามปัญหาเหล่านั้นไปซะนะคะ จะเป็นการดีที่สุดค่ะ และที่สำคัญค่ะ ก็คือใจของตัวเองนี่แหละค่ะ อย่าไปดื้อ อย่าไปเกเรเลยนะคะ เพราะด้วยดาวพระศุกร์นั้นนะคะ เข้ามาเล็งจุดเกิดค่ะ ท่านเป็นพินทุบาทนะคะ ก็มักจะเห็นของของคนอื่นนะคะ หรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ของของตัวเองนะคะ มันดูดีดูดี มันสวยงาม มันหล่อเหลือเกินนะคะ เตะตาต้องใจ ดึงดูดมีเสน่ห์เหลือหลายนะคะ ด้วยดาววาสนาเองก็อยู่ในเรือนของความรักทางเลือก หรือด้าน รักนอกใจก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆเลยนะคะ ต้องเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนคนโสดนั้นค่ะ ดาววาสนากับดาวปัตตานีนะคะ ท่านเดินติดตามกันมาค่ะ กลายเป็นคู่มิตรคู่สนิทตามกันมาตลอดนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าค่ะ ท่านก็เดินอยู่ในเรือนมรณะค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าก็มีเข้ามาหลากหลายรูปแบบนั่นเองนะคะ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันมาค่ะ ต้องดูคนให้ออกก็แล้วกันนะคะ บางคนก็เข้ามาอยากจะสานสัมพันธ์กันจริงๆจังๆเลยค่ะ แต่บางคนก็เข้ามาเพื่อหวังอย่างอื่นค่ะ หรือเข้ามาพร้อมกับปัญหา เข้ามาพร้อมกับความเครียดความเหนื่อยใจนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ เรื่องของความรักความใคร่ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะ ชาวพิจิก มีความรักได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าใจเย็นๆกันสักนิดนึงค่ะ ควรเรียนรู้กันไปกันสักนิดนึงค่ะ โน่นเลยค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ หลังเดือนเมษายนปี 67 นู่นเลยล่ะค่ะ คู่แท้คู่มิตรแท้นะคะ ถึงจะเข้ามาได้ดีค่ะ หรืออาจจะเป็นคนปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ เพียงแต่อาจต้องฝ่าฟันปีนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะคะ และเดินจับมือกันไปให้ได้เสียก่อนนะคะ ถึงจะดีนะคะ เรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ ส่วนในด้านสุขภาพของชาวพิจิกในเดือนพฤษภาคมนั้นค่ะ ก็บอกไปบ้างแล้วนะคะ ในด้านร่างกาย งานจะหนักและเหนื่อยมากๆในเดือนนี้ค่ะ ที่ผ่านมาก็หนักพอตัวอยู่แล้วนะคะ ร่างกายหักโหมงานหนักมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องกันจริงๆค่ะ ก็ควรที่จะพักร่างกายตัวเองบ้างนะคะ พักก่อนค่ะช่วงนี้นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะคะ นอนพักอย่างเต็มที่ อย่าได้เครียดกับงานมากนะคะ กินอาหารให้เต็มที่ค่ะ ให้ครบ5หมู่นะคะ ชิลๆกับชีวิตบ้างนะคะ ฮิวด้านจิตใจของตัวเองให้มากที่สุดนะคะให้กำลังใจตัวเองให้มากๆเข้าไว้นะคะอุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะมาสรุปประเด็นกันค่ะชาวพิจิกคะ เป็นปีที่เต็มไปด้วยการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคชะตาอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะและอีกช่วงหนึ่งค่ะประมาณเดือนตุลาคมเตรียมตัวรับไว้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะอาจจะได้เดินทางโยกย้ายค่ะหรือมีสังคมใหม่ๆเข้ามาค่ะได้รู้จักคนนั้นคนนี้เรื่อยๆได้มีสังคมใหม่ๆเรื่อยๆนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของคุณนั้นดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะยกระดับขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้สู้ๆลุยๆกับงานไปนะคะก้มหน้าก้มตาทำงานไปค่ะให้ความสำเร็จพูดแทนคุณก็แล้วกันนะคะขอให้โชคดีค่ะขอให้สำเร็จและก็ขอให้สมหวังทุกๆประการที่มุ่งหวังเอาไว้เลยทีเดียวนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะฝากทุกๆคนค่ะช่วยกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือของชาวราศีพิจิกค่ะที่ช่องโหรส่วนตัวนะคะได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะสมปรารถนาทุกๆประการค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้โควิดยังอยู่นะคะเตือนสตินิดนึงถึงความรุนแรงจะลดน้อยลงแต่เราก็ต้องระมัดระวังค่ะเวลาออกไปข้างนอกก็ปิดแมสเหมือนเดิมนะคะระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่าค่ะเป็นห่วงจริงๆนะคะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคนและเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะบ๊ายบายค่ะ